เจอเป้าหมายนะครับ ท่านผู้ชม เห็นไหมครับ เป้าหมายแล้วอันนั้น แต่ยังไม่เห็นแม่ขึ้นนะ
ไม่เห็นมันไม่ได้มองเลย เนี่ยแม่มันนะถ้าขึ้นตรงนี้ใช่
ใช่ไหม เมื่อกี้แม่เหรอ
อืม
เจ้าโดนไปแล้วเหรอ บอกหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวลงไปดูใต้น้ำให้
<laughs> ไม่มีอาการใดๆ เรียบร้อยครับรีบโต รีบโตไป
ทางน้ำสวย
โอ้ยคนเรือโอ้ย มานี่ หยิบปลั๊กให้ผมเลย
ผมจะเอาลงพอดีเลยเนี่ย
เอาลิโต้อะ นาทีนี้ต้องพึ่งปลั๊กและกลางน้ำอย่างนี้
เอาปากวาลิโต
ลิโต้ลิโต้ ลิโต้ตัวสี เงินเงินฟ้าฟ้า โอ้ยแม่จิบ มีอาการเลยครับต้องเปลี่ยน ลองเปลี่ยนใต้น้ำดูครับ ลิโต้8อะไรแล้วนะ
ปลากัดข้างฝั่ง
มันไม่พัน
ชอบเลยตัวนี้
ฮะ
ชอบเลยปลากัดข้างฝั่ง
ชอบนะ ส่งไปดูก่อนไม้หนึ่งลิโต้ ลิโต้8นะไปโปรโมทให้เขาอีกหน่อยนะ ตื้นหรือไงเนี่ย
ตื้น ข้างฝั่งมันวิ่งเข้าข้างฝั่งแล้วนะ
โอ้ยตบ เรียบร้อยครับรีบตบ รีบโตไปรีบโตแปดย้ำอีกย้ำอีกที ย้ำอีก โอ้ยตบ เรียบร้อยครับรีบโตไปรีบโตไปรีบโตแปดย้ำอีกย้ำอีกที ต้องมารู้เรื่อง เต้ยเอ๋ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยออกวิ่งสู้ โอ้โหผิวน้ำไม่ยอมเอา โดนลิตโต้ก็ใส่ ใหญ่ไหมเอ่ยมองเหมือนจะไม่ใหญ่เท่าไหร่
ไซส์2ไซส์3เองเหรอ
ได้เปล่า โอ้ยยังไม่รู้ตัวเปล่า
อุ้ย ทางน้ำสวย
โอ้ยชนเรือ
ทางน้ำสวย
โอ้ยชนเรือโอ้ย โอ้ยแต่ตัวอยู่เดี๋ยวผมช้อนเองเต้ย ลากมานี่วิ่งมา เดี๋ยวเช้ารอๆก่อนนะ
รอไปก่อน
<laughs> โดนลิโต้ให้ครับนะ ต้องไม้นะจริง โอ้ยเดี๋ยวติดเรือ เหยื่อปักให้ช้อนห่างครับ นี่ครับเรียบร้อยสิครับนะ ต้องไม้นะจริง อุ้ยเดี๋ยวติดเหยื่อปักให้ช้อนห่างครับ
นี่ครับเรียบร้อยสิครับนะ
3 โล ได้ไหมเต้ย
ได้
ประมาณ3 โลนะ
ของมันเล็ก
<laughs> ก็ ใช้ผิวน้ำ สักพักครับนะไม่มีผล ไม่มีขยับ โดนปักเข้าไปนี่เดี๋ยวจะปลายดูครับแต่เดี๋ยวผมต้องขอปลดก่อนเดี๋ยวมือจะแหก นี่มันได้ง่ายจังวะ <laughs> โอ้โหเจิมเรือก่อนเช้าๆนะ เต้ยนะ
ต้องเจิมก่อนดิ
เจิมก่อน
บายก็ไปนอน
ตัวแรกก็โดนเลยโอ้ไม่หลุดด้วย เดี๋ยวตัวสองต้องกัดทางเงี้ย โหทีแรกเขาตบนะลงไปอะที่บอกว่าตบอะแล้วก็ตามเอานะ ปลดยากด้วยทีนี้ เกี่ยว2 ตัว 3 ตัวเลยเบ็ด
แล้วมั้ง
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเอาเหยื่อไปในน้ำก่อนเสี่ยว กูต้องทำทาง ไปอยู่ในน้ำก่อนนะ3 โล 3 โลครึ่งเนาะก็ใหญ่อยู่นะ
3 โล
นี่เต้ยพักหนึ่งนะ มาก่อนเลยครับเช้าๆนะ
เอาก่อนครับเอาก่อน
เอาก่อนนะเช้าๆนะ จะบอกไงดีอะไม่ใช่เหยื่อจากผมเนาะแต่นะผมเนาะซื้อมาใช้ <laughs> ก็ ลิตโต้แปดครับนะ ผมบอกเลยครับนาเต้ยที่นี่ที่ไหนนะ
แก่งกระจาน
ยังหวานเจี๊ยบอยู่เลยโอเคครับถ่ายภาพนิ่งก่อน
วังวน
เย้